Sirara tarot มาแล้วนะคะ เขาคนนั้นรู้สึกยังไง เมื่อเขาเคยมองข้ามคุณมานาน แต่วันนี้คุณเป็นฝ่ายไม่สนใจเขาอีกต่อไป มาเรามาถามพี่ไพ่กันดีกว่านะคะ ถ้าใครสนใจอยากดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอก็อย่าลืม add Line add หน้าโปรไฟล์ของแม่หมอได้นะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวนะคะ มาเรามาถามพี่ไพ่กันดีกว่า เมื่อมันมาถึงวันที่เราก็ไม่สนใจเขาอีกต่อไปแล้ว ไม่ว่าเขาจะอยู่หรือว่าเขาจะไปไหนเขาจะทำอะไร เราก็รู้สึกว่าเราเมินเฉย เราไม่อยากใส่ใจ เราไม่อยากสนใจเขาอีกแล้วนะ เพราะครั้งหนึ่งเราเคยสนใจและใส่ใจเขามาก แล้วสิ่งที่ได้มันมีแต่ความปวดใจ แล้วถึงวันเนี้ย วันที่เราไม่ใส่ใจเขาอีกต่อไปแล้วเนี่ย เขารู้สึกยังไงคะ สองถ้วยมาเลย โห คิดถึงความรัก ความรู้สึกดีๆ มิตรภาพดีๆของคุณนะ โอ้ คุณสร้างกำแพงจริงๆด้วยค่ะ โอ้ แล้วตอนนี้กลายเป็นควีนเหรียญหน้า ปังปุริเย่อะไรกันขนาดนั้นล่ะคะเนี่ย เอ้ย คนคนนี้เนาะ บางทีคนเราอ่ะ กว่าจะเห็นค่ามันก็สายไปแล้วจริงๆนะเนี่ย คือความรักเนี่ยค่ะ ครั้งหนึ่งนะ มันเคยมีทั้งความสวีทหวาน ความเข้าใจกัน ไม่ว่าเราจะพูดอะไร ไปไหนทำอะไรก็ดูเป็นความรักที่ดี ทำให้จิตใจชุ่มชื้น แต่เมื่อพอเวลาเปลี่ยนผันผ่านไปเนี่ย เขาไม่ค่อยแคร์ เขาไม่ค่อยสนใจ เขาไม่ค่อยเห็นคุณค่าอะไรแล้ว จนตอนนี้ลูกดวงเปลี่ยนตัวเองให้ว่า ไม่ว่าเขาจะอยู่ เขาจะไป เขาจะทำอะไรก็ตามแต่ ลูกดวงจะไม่โฟกัสที่เขาอีกต่อไป ลูกดวงจะหันกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง สนใจตัวเอง ถ้าเกิดว่าอะไรที่ดี อะไรที่ทำให้ตัวของลูกดวงเองเนี่ยมีความสุข ลูกดวงก็จะทำ บางคนเนี่ยหันหน้าไปตั้งหน้าตั้งตาเก็บเงิน เพื่อทำสวยให้ตัวเองด้วยนะ ถ้าเป็นผู้ชายเข้ามาฟังก็เปลี่ยนเพศเอานะคะ จนตอนนี้พอลูกดวงเริ่มหันไปโฟกัสกับตัวเอง ให้คุณค่ากับตัวเองมากๆเข้าเนี่ย ลูกดวงก็รู้สึกได้ว่าตลอดมาแล้วเนี่ย คนที่มีคุณค่าและคนที่ใส่ใจคนดูแลมากที่สุดนะ แทนที่จะเป็นเขาอ่ะ จะกลับกลายมาเป็นตัวลูกดวงเอง ตัวเราเองก็มีคุณค่า ตอนนี้มันถึงจุดที่แบบคิดได้แล้วว่า เฮ้ย ตัวเราควรเอาตัวเราเองอ่ะ ให้มันดีสำหรับคนที่ไม่ค่อยใส่ใจ ไม่ค่อยได้มีเวลาให้อ่ะ ก็อย่าไปทุ่มเทความรัก ความรู้สึกให้กับเขามากมายเลย จนตอนนี้ลูกดวงสร้างกำแพงขึ้นมาแล้ว อยู่ในขอบเขตของตัวเอง อยู่ในอาณาเขตอาณาจักรของตัวเอง สร้างกำแพง โอ้โห เป็นก้าวไว้เท้าเลย แต่ใจอ่ะ ก็ยังมีความรู้สึกว่า ก็ยังรัก ยังคิดถึงคนคนนี้อยู่ค่ะ แต่มันก็รู้แล้วล่ะว่า เขาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เขาไม่ค่อยแคร์ เขาไม่ค่อย เขาไม่ค่อยห่วงใยความรู้สึกของลูกดวงจนลูกดวงรู้สึกว่า ลูกดวงต้องหันมาดูแลตัวเองแล้วอ่ะ แล้วก็ต้องสร้างกำแพงใจขึ้นมา เพื่อที่จะ ป้องกันความเสียใจของตัวเองด้วยเช่นกันน่ะ เพราะบางทีพอเวลามันผ่านมามากๆแล้ว เขาไม่สนใจสักทีเราก็ต้องสนใจตัวเราเองอะเนาะ มาเรามาถามพี่ไพ่กันต่อค่ะ แล้วยังไงอีกคะ เขารู้สึกยังไงอีก เมื่อเขามองข้ามเรามานานแล้ว แต่วันเนี้ยเราไม่สนใจเขาอีกแล้ว เป็นไพ่ High Priestess เลยทีเดียว โอ้โห โอ้ เป็นไพ่ The Star ด้วย ไพ่สวยนะคะ โอ้ เป็นไพ่9เหรียญเนี่ย ลูกดวงของแม่หมออ่ะ กลับมาอยู่กับตัวเองแบบจริงๆเลยนะ อยู่แบบตัวแม่ตัวมัมตัวมันดาแบบ fierce ได้ด้วยตัวเองอ่ะ คือแบบว่าดูแลตัวเองได้ดีแบบจริงๆอ่ะ แล้วก็สามารถเยียวยาจิตใจตัวเองได้ อย่างแบบไม่จำเป็นต้องมีเขาเลยก็ได้ จนตอนนี้เขารู้สึกว่า ลูกดวงของแม่หมอเนี่ย เริ่มจะห่างไกลจากเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆ อยู่ดีๆ ลูกดวงก็สามารถที่จะอยู่ด้วยตัวเองได้โดยที่ ไม่ต้องมีเขาก็ได้ เขาก็เริ่มรู้สึกว่าลูกดวงเริ่มมีความลับบางอย่างกับเขา เริ่มทำอะไรได้ด้วยตัวเองโดยที่เขาไม่รู้ว่าไปทำอะไร ไปไหน ไปอยู่กับใคร ทำไมถึง ไม่เคยมาบอกเขาอีกว่าไปไหนหรือว่าทำอะไรอยู่ จนตอนนี้เขามีความรู้สึกว่าลูกดวงน่ะมีความลับบางอย่างกับเขา เขามีความเอะใจและสงสัยนะคะ ว่า ลูกดวงอ่ะ ไปทำอะไรหรือเปล่า ซึ่งตอนนี้เขามีความรู้สึกว่าลูกดวงอ่ะ ทำตัวเหมือนกับว่าเป็นคนโสด ทั้งๆที่ก็อยู่ในความสัมพันธ์นะคะ เขาก็มีความสงสัยแล้วก็เอะใจว่า เอ๊ะ หรือว่ามีใครมาทำให้ลูกดวงเปลี่ยนใจจากเขาไปหรือเปล่า หันไปสนใจใครหรือเปล่า แอบไปปิ๊งกับใครหรือเปล่า ตอนนี้เขาเริ่มมีความรู้สึกว่า เขาไม่สามารถที่จะเข้าใจจิตใจของลูกดวงได้ เพราะลูกดวงมีทั้งการปิดกั้น แล้วก็มีทั้งเรื่องที่แบบว่า ไม่บอกไม่กล่าวเขา ไม่เล่าให้เขาฟังเหมือนแต่ก่อน เขามีความรู้สึกว่าลูกดวงอ่ะ เริ่มเปลี่ยนไปนะ มา เรามาถามพี่ไพ่กันอีกค่ะ แล้วยังไงคะ โอ้โห เขาจะมาคุย เขาจะมาเคลียร์นะเนี่ย <laughs> แม่หมอแอบหัวเราะ มีไพ่5เหรียญขึ้นมา ตอนนี้เขาเริ่มจะโหยหา ความรัก ความเมตตา โอ้มีไพ่ราชินีดาบด้วย อ่ะ ไพ่ติดจบเป็น โอ้โห ไพ่ราชาถือไม้เท้ากันเลยทีเดียว มา เดี๋ยวแม่หมอจะอธิบายให้ฟังนะคะ พอลูกดวงเนี่ย เขาจับได้ว่ามีการเปลี่ยนไป ไม่เหมือนเดิม ดูไม่แคร์และไม่สนใจเขาจริงๆ แบบไม่ได้เล่นเกมด้วยนะ ลูกดวงของแม่หมอไม่ได้เล่นเกมกับเขานะ มาทำเป็นแบบว่าเหมือนเล่นเกมใจ ทำเป็นว่าไม่แคร์เขา แต่ไม่เลยค่ะ หน้าไพ่นี้บอกว่า ลูกดวงมีความ มั่นใจว่าจะตัดสินใจแบบนี้แล้ว ก็คือจะไม่เอาเขาแล้วจริงๆ ไม่ว่าเขาจะอยู่หรือว่าเขาจะไปตอนนี้ขอไม่สนใจแล้ว ขอสนใจแต่โฟกัสแต่เรื่องของตัวเอง เรื่องอะไรที่ไม่ดี เรื่องอะไรที่ทำให้ตัวเองต้องรกใจไม่สบายใจ ลูกดวงจะไม่เอาแล้ว แล้วก็จะไม่ทะเลาะกับเขาด้วยนะ ทั้งๆที่แต่ก่อนน่ะเคยที่จะสื่อสารหรือว่าจับเข่าคุยกัน แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว ไม่มีความรู้สึกแบบว่าอยากจะคุยหรืออยากจะเคลียร์อะไรแล้ว ตอนนี้เปลี่ยนพลังงานเป็น energy เนี่ย จากที่เคยเป็นแบบว่าควีนเหรียญในระดับที่แบบว่าดูแลสนใจใส่ใจโฟกัสตัวเองจนตอนนี้มาเป็นราชินีถือดาบ ซึ่งราชินีถือดาบก็คือว่า มั่นใจในความคิดของตัวเองว่าเราจะไปทางนี้นะ เราจะเลือกทางแบบนี้แล้ว แล้วอะไรที่มันดีกับตัวเองก็จะไปทางนั้นแล้ว จนเขาก็รู้สึกว่าโอ้โห เฮ้ย ลูกดวงจะไปจริงๆหรือเปล่า แล้วเขาก็รู้สึกว่าไอ้ความรักที่เขาเคยได้ ความใส่ใจที่เขาเคยได้อะ มันลดน้อยถอยลง จนเขารู้สึกได้อย่างชัดเจนเลยว่า โอ้ งานนี้งานเข้าเขาแน่นอนแล้ว แล้วถ้าเกิดว่าเขายังคงนิ่งเฉยอยู่แบบนี้ ยังคง โอ้โห นั่งแท่นเป็นราชา เคยรอความรัก เคยรอให้คุณทักมา เคยรอให้ เข้ามาหาเขา แล้วเขาก็ทำเป็นนั่งชิลๆ ปล่อยลอยชายไปวันๆเนี่ย ตอนนี้มีแนวโน้มที่ว่าคุณจะไม่กลับไปหาเขาเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ และเขาเนี่ยก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย มันมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างไปจริงๆ คุณมีบางอย่างที่ไม่เหมือนเดิมอย่างเห็นได้ชัด แล้วถ้าเกิดว่าเขายังคงปล่อยเวลาให้ผ่านไปแบบนี้ ลูกดวงก็จะยิ่งไปไกลมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็จะกลายเป็นว่าไม่ต้องการเขาในที่สุด จนเขาก็รู้สึกว่าเขายอมไม่ได้ที่จะให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นนะ เขารู้สึกว่าถ้าเขายังจะนิ่งเฉยอยู่แบบนี้ ทำตัวคูลชิลหรือว่าทำเป็นว่าไม่ยอมรับความรักหรือว่าไม่โหยหาอะไรเนี่ย เขาจะทำอย่างนั้นไม่ได้อีก ทั้งๆที่แต่ก่อนเขาเคยทำได้นะ จนเขาต้องแบบว่าเฮ้ยเข้ามาขอคุยด้วยหน่อยแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมคุณถึงเป็นแบบนี้ เขามีแนวโน้มที่จะอยากจะ กลับมาคุยกลับมาเคลียร์ใจกับลูกดวงนะคะว่า มีอะไรเกิดขึ้นทำไมถึงเปลี่ยนไป ตอนนี้เขากำลังสงสัยและเอะใจในตัวลูกดวงนะว่าลูกดวงไปแอบไปปันใจให้ใครคนอื่นหรือเปล่า ก็มีความหึงหวงเข้ามาด้วยนะ เขารู้สึกว่าลูกดวงเปลี่ยนไปจริงๆ มันมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่ถ้าเขายังช้าเป็นเต๋าต้วมเตี้ยมอยู่เนี่ย ไม่ทันกินต้องมีสุนัขคาบไปรับประทานแน่เลย เอาละค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ อยากดูดวงกับแม่หมอก็อย่างที่แม่หมอบอกนะ แอดไลน์แอดมาหาแม่หมอได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนสรุปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ